สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare Warzone นะครับในโหมดซอมบี้นะฮะแหมเรียกได้ว่ามีการอัปเดตใหม่นะครับในโหมด Battle Royale นะฮะก็จะมีการเล่นเป็นโหมดซอมบี้ด้วยนะครับถ้าเราตายไปจะมีกลายเป็นซอมบี้แล้วก็มีกองทัพซอมบี้เต็มหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมตัว gameplay นะเดี๋ยวรับชมกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหดูหมอกนั่นสิฮะนี่เป็นช่วงกลางคืนนะครับแหม ครับผมเหลือแค่คนเดียวถึงจะชนะนะครับผม หมายความว่า เราก็สามารถเกิดได้เรื่อยๆใช่ไหม นี่เป็นโหมดซอมบี้ที่จะมีเล่นได้เฉพาะแค่ช่วงวันที่ยี่สิบนะถึงวันที่สามนะครับ โอเคจัดไปครับผมเฮ้ยมีคนลงมาพร้อมกับเราฮะเราก็ต้องเปิดฉากยิงสิฮะ จัดไปครับผมไม่โดนเลยฮะ ผมเล่น Warzone ที่ผมโดนตะลุมบอลทุกทีเนี่ยลงไปปุ๊บสามวิตายนะ หนักกว่าเกมอื่นอีกนะ Battle Royale จะพยายามครับผมว่าเดี๋ยวลองลองเล่นครั้งแรกเลยแล้วกันนะฮะ ซอมบี้มาแล้ว โอเค ได้ปืนแล้วครับผมตอนนี้มาแล้ว ซัดไปก่อนเลยหมดกระสุนโอ้โหล้มเลยฮะยังไม่ทันเริ่มผมบอกแล้ว เอ้ยใจเย็นเพื่อน ซอมบี้เหรอ อ่ะผมตายฮะโดนซอมบี้กัดตายฮะ เออผมซอมบี้แล้วว่ะตอนนี้ เป็นซอมบี้แล้วฮะ จัดการพวกศัตรูซะ โอเค จัดไปเรามีอะไรบ้างเนี่ยมีกระโดดมีปาควันมี อี เอ็ม พี นะไม่มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราอื้ออื้ออื้อต่อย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 เออ โอเคเดี๋ยวเรา กระโดดได้ <laughs> สวัสดีจ้ะ อี เอ็ม พี ตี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 เออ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 สวยงาม อ๋อถ้าเราฆ่าได้สองตัวนะฮะเราก็จะ สามารถกลับมาเกิดใหม่ได้นะครับอ๋อก็เกิดมาเรื่อยๆสิฮะอย่างนี้ โอ้แต่ก็มีซอมบี้โผล่มาด้วยว่ะอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเพื่อนเราล้มไปแล้วฮะตอนนี้ ตอนนี้ต่างคนต่างตัวใครตัวมันครับตอนนี้ นะครับผม ไปครับ ผมว่าจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนะนั่นนะ อืมตายซะ เคลียร์ฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนบันไดดีกว่านะฮะ แล้วก็เล็งจากที่สูงมานะครับผมไปครับ ค่อยๆขึ้นไปฮะตอนนี้ โอ้โหค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับไม่แน่ใจว่าผมนี่ตัดสินใจถูกหรือเปล่านะครับ แล้วที่สูงๆมันยิ่งเล็งยากเลยนะ เหมาะกับ sniper มากกว่านะครับผม เดี๋ยวเราลองดูรอบๆสิมีใครไหมฮะ นั่นไงครับผมกำลังบวกกันอยู่เลย อุ๊ยเหมือนไม่มีใครขึ้นตามมาแล้ววะตามเรามาปะ มีปะผมได้ยินเสียงฝีเท้าฮะใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยเสียงนี่ไง โอ้มันปีนขึ้นมาฮะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เอามีคนยิงตายไปแล้วโอ้โหตกใจ <laughs> ซอมบี้ปีนบันไดขึ้นมาไล่เราเดี๋ยวตอนนี้ไปยังวะไปแล้วใช่ปะ โอเคครับผมขึ้นต่อฮะ ขึ้นอีกสักชั้นหนึ่งนะครับผม โอเคแก๊สเริ่มมาแล้วฮะตอนนี้ ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างฮะผมก็ ลอยๆไปครับผม ให้ซอมบี้ป่วนนะให้ซอมบี้ป่วนไป เราเคลียร์ตัวบนกันโอ้โหมันกระโดดมาแล้วฮะ เนี่ยอื้อหืออื้อหือปอแปะปอแปะ ขอปืนแรงกว่านี้ได้ไหมฮะโอ้โหมันเป็นปืน เอ็ม พี ห้า นะมันเลยบางนะเบานะมี suppressor อีกนะครับ โอเคมีศัตรูอยู่ตรงนั้นครับผม ยังไงดีเนี่ย เฮ้ยมันยิงเราฮะ ยิงเหรอเพื่อนยิงยิงเพื่อนเหรอฮะล้มไปเฮ้ยมีคนมาฮะเดี๋ยวผมจะไปแบบเท่ๆนะฮะแป๊บนึงทุกคน ไปครับ ไปครับผม ไป ฆ่าไอ้สองตัวนี้ก่อน วู้ จัดไป จัดไปฮะ เออล้มเอ้ยหี เออ โอ้มันยิงลูกซองด้านหลังเรานะครับมีสามคนดีกว่าไปผมไปเติมซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้วโอ้ยล้ม โอเคอ่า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 กระโดดไม่โดน แก อ้าวอะไรวะเนี่ย มีคนชุบให้ฮะ มีคนชุบให้เราเฉยเลยฮะตอนนี้ เราต้องไปหาเท้าใช่ไหมตอนนี้ เราไปหาฝ่ายฝ่ายศัตรูอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะฮะตอนนี้ มา เอ้ยเพื่อนสวัสดี เออเอออุ๊ยอุ๊ยขวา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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลบก่อน หิวเลือดอุ๊ยข้างหลังเข้าฮะโอ้ไม่ทันเห็นนะ ไม่มีปืนที่ยิงเลย ไม่เป็นไรเรามีเกิดใหม่ซอมบี้ อีกรอบหนึ่งขอล้างแค้น เป็นซอมบี้อีกแล้วครับโอ้ยล้มลงมาเจ็บมานะเนี่ย โอเคลุกขึ้นมาแล้วฮะ ผมชอบที่มันมี super jump นี่แหละโอ้โหกระโดดอย่างเท่ cooldown อย่างไวนะครับ cooldown ประมาณเจ็ดวินาทีนะครับ โอเค ไปครับผม โอ้โห ถึงกับใกล้เลยทีเดียว ไปครับ โอเค มันต้องเจอศัตรูบ้างสิฮะ นั่นไง เจอแล้ว นี่แน่ เก็บหลอดครับผม เก็บอีกอันหนึ่งใช่ไหม ผมว่าต้องเก็บอีกอันหนึ่งนะครับไหนศัตรูอยู่นี่ปะ ตายแล้วฮะ โอเค อ๋อ เก็บหลอดเลือดสองอันนะครับ เราสามารถที่จะเติมเลือดได้นะครับ แล้วก็เกิดใหม่ ถอนพิษนั่นเองนะครับ เราเจอศัตรูฮะ ศัตรูเห็นเราหรือเปล่า เห็นเราฮะ ล้มลงมาตายแน่นอน ยังไม่ตายครับ ตายฮะ ลงไปไหนก็เจอครับผมตอนนี้ เอือ เหมือนจะให้เราเล่นซอมบี้อีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ออกก็เล่นเรื่อยๆเลยนะ ไม่มีหยุดนะครับ ไม่มีหยุดนะฮะตอนนี้ ซอมบี้อยู่ข้างหลังครับ ไม่มีใครเห็นชัดสินะ เอ้ย ตาย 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 เออ เออ หนึ่ง หนึ่งวัคซีนครับ ทำได้ไง วู้ อ้าว โดนแย่งไปแล้วฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยโอ้ย หาวัคซีนมาแก้พิษเร็ว ต้องหาวัคซีนแล้วตอนนี้ โอเค เตรียมชาร์จครับผม แล้วเราจะโดดไปที่ปั๊มน้ำมันนั้นนะฮะ ตรงนั้น ไป โอเค มี skill ปาแก๊สควันนะครับ ทำให้ไอแน่เลย แล้วก็จะมี อี เอ็ม พี ที่ stun นะฮะ โอเค เอาอีกแล้วครับผม เป็นคนประมาณสามวิฮะ เป็นซอมบี้ประมาณสิบวิ ตรงไหนกัน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน อ่า เพื่อนตายไปแล้วฮะ ตอนนี้งานผมเข้าแล้ว งานผมเข้าแล้วนะฮะ นั่นคนหรือซอมบี้วะ เอ้ย ซอมบี้ปะ ซอมบี้ฮะ เฮ้ย ซอมบี้หลบต้นไม้ฮะ reload เร็ว เร็วเข้า โอ้นี่ไง โอ้โห เกือบตายเนี่ย เกือบตายครับผม โอเค เดี๋ยวเราเติมของก่อน อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย เติม เติม reload หน่อย โอเค เพื่อนเราเป็นซอมบี้อยู่ครับผมตอนนี้ เราก็ต้องยื้อ ยื้อเอาเข้าไว้นะตอนนี้ โอเค มีการยิงกันเกิดขึ้นครับผมตรงนี้ มีการเปิดฉากยิงกันเกิดขึ้น แปะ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  ไม่โดนเลยฮะ ลืมไปว่า suppressor ด้วยนะครับแล้วก็ไกลด้วยนะฮะเดี๋ยวผมต้องหามุมอื่นนะตอนนี้ ระยะไกลผมยิงไม่ค่อยจะโดนเลยนะตอนนี้ อือหือมัน sniper สองคนเลยฮะตอนนี้ ผมต้องหามุมเปลี่ยนมุมก่อนนะตอนนี้ ยู เอ วี หมดเลยฮะ แน่แน่ แน่มีหลบต้นไม้นะครับ แต่ เอาจริงๆถ้าเป็นคนอื่นผมอาจจะตายไปแล้วแต่ผมว่าผมเล่นไม่เก่งอะ ปอแปะปอแปะไป มันเห็นว่าผมอยู่ตรงนั้นฮะมันเห็นผมฮะ แต่ว่าผมเนี่ยกระสุนจะหมดแล้ว นะครับผม แต่ว่าผมจะยิงไปตรงจุดนั้นนะครับเพราะมันอยู่นั้น มันต้องโดนบ้างสิฮะ มันโดนแล้วฮะตอนนี้ ขาดอย่างเดียวคือมันไม่ตายนะฮะ เราต้องไปเติมมันฮะ นั่นไงเพื่อนมันล้มฮะ โอ้ยเพื่อนมันหลบฮะเออตายฮะลองช็อตนะปกติมันยิงไม่มันยิงไกลขนาดนี้มันยากกันนะเนี่ย โอเค ไปไหนละ หายไปไหนละ อุ้ยนี่ไง ไหนฮะ ไหนฮะหาไม่เจอ อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย what เอ้า ตายเฉย อ๋อมันมาโผล่ตรงนั้นได้ยังไงงงเหมือนกัน ไม่เป็นไรเรามีซอมบี้อีกรอบครับ หวังว่าจะรอดนะครับผมในจังหวะนี้ วิตามินเติม อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดหนึ่งจัดไป ไปฮิวเลย ลงมา ลงมาแล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ฮะตอนนี้เอ้ยเพื่อนเราล้มฮะเดี๋ยวนะ ทุกคนต้องเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนต้องช่วยเพื่อนก่อนฮะ แต่จังหวะนี้ศัตรูน่าจะอยู่เลยครับ อ้าวเฮ้ย นั่นไง ไม่ต้องสืบเลยฮะตาย โอเค กลับมาอีกรอบครับ โอ้ย ได้เวลาบุกจ้า ไป เฮ้ยเฮ้ยจากไหนอะเดี๋ยวโดดหลบก่อนโดดหลบก่อน โอ้โห ไม่ทันฮะ โอเค ถ้าเราจัดการ เป็นซอมบี้แล้วตายเนี่ยก็คือจบเกมเลยทันทีนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโหมดใหม่ที่สามารถไปเล่นได้เลยนะครับสำหรับเกม Warzone นะครับ Call of Duty Modern Warfare นะครับผมยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้แล้วกันนะฮะยังไงก็ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ